สวัสดีครับวันก่อนผ่านไปแถวศาลายานครปฐมไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหมีครับร้านนี้เคยได้ยินชื่อมานานแล้วนะครับเขาบอกว่าเป็นร้านที่คนรักเนื้อห้ามพลาดเลยเพราะว่าที่เนี่ยมีเกือบทุกส่วนที่สายเนื้อตามหาของเขามีหลายสาขานะครับวันนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหมีนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับเพิ่งเปิดใหม่เลยนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีข้าวหมกเนื้อข้าวหมกไก่แล้วก็อีกหลากหลายเมนูโดยเชฟหมีเชฟกระทะเหล็กนะครับประสบการณ์การทำก๋วยเตี๋ยวคลุกคลีอยู่ในสายอาหารเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ปีครับตัวร้านมาไม่ยากครับอยู่ริมถนนเพชรเกษมก่อนถึงโลตัสนครชัยศรีร้านทำสวยมากครับออกแนวจีนๆแล้วก็เข้าไปด้านในเนี่ยจะเป็นห้องแอร์หรูหราเลยแหละครับมีห้อง วี ไอ พี ด้วยโอ้โหนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเนี่ยนึกว่าภัตตาคารจีนส่วนข้างหน้าก็จะเป็นครัวเปิดลูกค้าก็สามารถมองทะลุเห็นข้างในได้ครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยๆเนี่ยดูไม่ยากครับถ้าเกิดว่าเราเห็นเนื้อเยอะๆต้มลงไปในหม้อแบบนั้นนะครับอร่อยแน่นอนเพราะว่าเขาตุ๋นทุกส่วนลงไปในหม้อเลยความเข้มข้นความนัวความหวานรสชาติของเนื้อมันไม่ไปไหนครับยิ่งตุ๋นเยอะยิ่งเคี่ยวไว้นานมันก็ยิ่งอร่อยครับที่เห็นนี่คือเนื้อออสเตรเลียส่วน brisket นะครับเป็นส่วนที่นิยมนำมาตุ๋นมันก็จะมีทั้งเนื้อและมันแทรกเวลาเคี้ยวก็จะมีรสสัมผัสที่ลงตัวและมีกลิ่นหอมครับเขาจะตุ๋นนานมากหลายชั่วโมงจนมันเปื่อยนุ่มนะครับแล้วถึงเอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับส่วนต่อมาที่นักเลงเนื้อชอบกันมากเลยนี่ก็คือส่วนโกเบครับตุ๋นสามชั่วโมงนะครับจนนุ่มเหมือนกันไม่ใช่เนื้อวากิวจากเมืองโกเบประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าเป็นชื่อเรียกกันในวงการก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นเนื้อที่ตุ๋นจนนุ่มละลายนะครับเขาเลยเอาไปเทียบกับเนื้อโกเบได้เลยครับแล้วก็จะมีเอ็นแก้วอันนี้ก็ขายดีมากครับเอ็นแก้วที่นี่ก็คือจะนุ่มเลยเข้าปากทีนึงก็แทบจะละลายไม่ต้องเคี้ยวเลยครับนอกจากนี้ก็จะมีไส้มีขอบกระด้งมีม้ามนะครับแล้วก็เนื้อสดเนื้อหมักลูกชิ้นเนื้อที่ร้านก็จะใช้เป็นเกรดพรีเมียมเป็นเนื้อวากิวออสเตรเลียนะครับไม่ได้ใช้เศษเนื้อเลยต้มวันหนึ่งก็เป็นร้อยกิโลนะครับเมนูที่ร้านก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับมีเกาเหลาข้าวหมกข้าวแกงกะหรี่อาหารตามสั่งครับมีเนื้อและหมูก๋วยเตี๋ยวเริ่มที่ชามละหกสิบบาทเท่านั้นเองพิเศษแปดสิบบาทครับแต่ถ้ามาหลายคนเนี่ยแนะนำให้สั่งเป็นหม้อนี้นะครับนี่คือหม้อไฟเนื้อรวมสองร้อยห้าสิบบาทก็จะมีทุกอย่างอัดแน่นมาในหม้อนะครับพร้อมน้ำซุปร้อนๆตลอดเวลาน้ำซุปหมดก็เติมน้ำซุปได้นะครับมีทั้งเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นเครื่องในลูกชิ้นอะไรมาครบจบในหม้อเดียวเลยครับเป็นหม้อไฟที่ยกนิ้วให้เลยมันหลากหลายแล้วก็รสชาติคือที่สุดครับน้ำซุปเด็ดจริงต่อกันที่ชามนี้ครับเป็นเล็กเนื้อรวมพิเศษใส่ทุกอย่างที่มีในร้านนะครับทั้งเนื้อทั้งเครื่องในลูกชิ้นให้มาชามโตๆน้ำซุปกลมกล่อมไม่ต้องถามหาเครื่องปรุงเลยแหละครับเส้นเล็กก็เหนียวนุ่มดีคนเดียวชามเดียวอิ่มแน่นอนครับแล้วก็ชามนี้เป็นลวกจิ้มรวมแปดสิบบาทครับเยอะมากเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขาที่ใส่เต้าหู้ยี้ด้วยอันนี้อร่อยมากครับแล้วก็นี่คือวากิวหมักซอสครับเป็นเนื้อทอดสไตล์บ้านๆแต่ใช้เนื้อวากิวแบบพรีเมียมนะครับแล้วก็จะหมักด้วยกระเทียมพริกไทยก็จะออกเค็มๆเนื้อนุ่มดีครับจานนี้หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ข้าวกระเพราเนื้อไข่ดาวหนึ่งร้อยบาทครับคุณดูเขาให้ดิครับเนื้อเยอะมากผัดกะเพราครึ่งจานแล้วนะครับมีไข่ดาวอีกแล้วก็เป็นเนื้อวากิวด้วยครับจานนี้คนชอบผัดกะเพราเนี่ยตาลุกวาวเลยแล้วอร่อยด้วยนะครับเป็นผัดกะเพราแบบฉ่ำๆไม่แห้งมากครับแล้วก็ต่อมาจานนี้เป็นข้าวหมกเนื้อครับหนึ่งร้อยบาทใช้เนื้อน่องลายนะครับมีข้าวหมกห อมๆที่นี่จะใช้เป็นข้าวบาสมาตีนะครับเป็นข้าวเมล็ดยาวที่ปลูกในอินเดียแล้วก็ปากีสถานนะครับซึ่งมีลักษณะและมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวครับเป็นที่นิยมมากในการเอามาทำข้าวหมกนะครับแล้วก็เนื้อชิ้นโตใส่มาให้แบบจุใจพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็แน่นอนครับมีข้าวหมกไก่ด้วยเป็นจานที่หลายคนชอบนะครับมีทั้งไก่ต้มไก่ทอดโปะมาเต็มจานเลยครับข้าวหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับเนี่ยนี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็เมนูลับที่อยากให้ลองเลยนี่คือแกงกะหรี่เนื้อครับจะเป็นเนื้อที่ตุ๋นมากับน้ำแกงกะหรี่หอมๆรสชาติกลมกล่อมกลิ่นเครื่องเทศไม่แรงจนเกินไปมาพร้อมกับข้าวนะครับนี่ก็หนึ่งร้อยบาทเช่นกันใครไม่กินเนื้อก็จะมีหมูด้วยถ้าไม่อยากจำเจเปลี่ยนจากก๋วยเตี๋ยวเป็นเส้นราเมงได้ครับเขามีเส้นราเมงนุ่มหนึบสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนี่ก็น่าลองสุดๆครับชามนี้แปดสิบบาทเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่มีครบนะครับทั้งความอร่อยความสะอาดความหลากหลายและที่สำคัญราคาดีด้วยครับมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้นะครับสายเนื้อตัวจริงห้ามพลาดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหมีสาขานครปฐมนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งเดี๋ยวแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ